เข้าถึงในอารมณ์ไหมนะครับเข้าถึงในอารมณ์ถึงในบทประพันธ์นั้นๆนะครับว่า ทำไมสร้างได้ดีแท้นะครับบทประพันธ์นี่ของใครเนาะนะ <laughs> สร้างได้ดีแท้แล้วก็อินไปกับบทบาทนะหรือเท่ากับเหมือนกับตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในเนื้อเรื่องนั้นๆเห็นไหม เข้าไปอยู่ในเนื้อเรื่องนั้นๆ FC ลองคิดดู เหมือนเราอินในหนังอะ ในบทประพันธ์ที่เราดูละครหรือดูหนังอะไรก็แล้วแต่นะบางทีเราอินบางทีเราก็เกิดความโกรธเคืองนะ โกรธเคืองผู้ร้ายนะครับอย่างเงี้ย เอ้ยมาทำไมทำร้ายพระเอกนางเอกกันจังว่าทำไมทรมานทำไมกลั่นแกล้งเขานู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย นะ เราบางคนก็เกิดความโกรธเคืองนะครับทนไม่ไหว เห็นไหมทนไม่ไหว ทนไม่ไหวก็ออกมาโมโหโกธานะครับข่มขู่มั่งอะไรมั่งนะครับ FC นะ ก็ว่ากันไปนั่นก็คือจิตใจเขาอ่อนไหว เขาจะฟังเรื่องพวกนี้มากไม่ได้หรอกเขาโกรธดิ้นนะครับ นะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นอาชญานิยายนะครับเป็นนิทานเล่ากันมาต่อๆกันมาตั้งนานแล้วนะเราเล่ากันมานะแต่พวกนี้เขาอินนะ เขาฟังบ่อยๆเขาก็ยังอินอยู่ทุกครั้งนะ <laughs> แปลกใจเหมือนกันนะ ฟังไปเขาก็อินไป บางทีก็โมโหทำอะไรไม่ได้อะ ไม่รู้จะกระโดดกัดหูตัวเองได้หรือเปล่าถ้ากัดหูตัวเองได้ก็ คงกัดหูไปแล้วนะ หรือไม่กัดหูตัวเองไม่ได้ก็คนข้างๆมองเห็นก็เด็ดโมโหก็อาจจะ กัดหูคนข้างๆก็ได้นะ มันก็ต้องมาระมัดระวังนะครับ <coughs> มอบรางวัลเมขลาให้ใช่ไหมนิทานดีเด่น โอ้ต้องมอบแล้วนะธนันนะครับต้องมอบแล้วเพราะว่าบางคนเขาอินเยอะ ไม่ใช่อินธรรมดาอินมาก อินเข้าไปในบทถึงกึ๋นเลยล่ะนะขนาดเราเล่าประมาณนี้นะ ก็ยังอินเลยรับบ่ได้บางที เหมือนแอดเคยไปดูลิเก นะแบบเดียวกันเลยนะ อินจนกระทั่งว่า พอผู้ร้ายจะฆ่าพระเอกเงื้อดาบจะฟัน ยายนั่งอยู่ข้างๆดูลิเกมาต้องพักใหญ่ แกกระโดดขึ้นไปกลางเวทีนะเข้าขวางเลย ขวางเลยเราขวางผู้ร้ายเลยว่า หยุดนะ แกอย่ามาฆ่าพระเอกข้านะ ถ้าเอ็งจะทำร้ายพระเอกเนี่ยเอ็งต้องข้ามศพยายไปก่อน <laughs> เห็นไหม มันจะเป็นแบบนั้นเลย เขาอินขนาดนั้น FC เพราะไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าเราเล่าเนี่ยมันได้รสได้ชาตินะครับนะ ได้รสได้ชาติ เราจะเล่าให้พวกเราเนี่ยนะครับหรือ FC ของเราเนี่ยฟังนะครับนะ คนไหนก็แล้วแต่ที่ไม่ได้ใช่ FC เราเนี่ยไม่ต้องมานะไม่ต้องมาฟังก็ได้นะถ้าไอ้ทำใจไม่ได้นะ <laughs> ถ้าไม่ใช่ FC ของเราเนี่ยเราจะเล่าให้ FC ของเราฟังเท่านั้นนะครับ ว่าละครเรื่องนี้นะ มันสอนอะไรใครได้บ้าง นะ หรือนิทานเรื่องนี้มันสอนใครได้บ้างมันเป็นการสอนสังคมนะ ที่เราพูดขึ้นมาแต่ละเรื่องแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นการสอนสังคมแล้วก็เตือนสังคมว่า ให้มาระมัดระวังนะครับระมัดระวัง ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนู่นนี่นั่นใช่ไหมล่ะ นะ มันเป็นคติสอนใจอ่ะเตือนคติเตือนนะครับว่าโปรดระมัดระวัง เพราะว่าคนอื่นนะ อาจจะพลั้งเผลอนะครับหรืออาจจะไป เชื่อคารมบางคนหรือ ทั่วไปนะ ทั่วไปเราไม่ได้เจาะจงใครนะครับเพราะว่ามันเป็นนิทานไง นะ มันเป็นนิทานก็เลยไม่ได้เจาะจงใครที่มันชัดเจนนะครับเพราะว่าเราก็ต้องเล่าสิเพราะว่า ในสังคมเรามันมีเยอะ นะคนที่ไม่ดีมันก็มีเยอะ เห็นไหม คนที่ดีก็มีนะคนที่ดีก็ต้องช่วยกันออกมาปกป้องคนที่ดีนะครับคนที่ ก่อนจะถูกกระทำก็ต้องออกมาปกป้องช่วยกันคนละไม้ละมือเพราะว่าพวกที่ไม่ดีเนี่ยมันก็จะออกมาปกป้องกันเอง นะมันสังเกตง่ายๆนะครับพี่ สังเกตง่ายๆว่า คนที่เขา ออกมาปกป้องพวกเขา นั่นก็หมายความได้อย่างเดียวอย่างอื่นหมายความไม่ได้เลย ก็หมายความว่าคนพวกนี้มันไม่ดี นะในอาชญานิยายนี้นะครับมันไม่ดี เพราะอะไร เขาเป็นคนลักษณะคล้ายๆกัน นะคล้ายๆกันแล้วก็อุปนิสัยก็คล้ายๆกันนิสัยคล้ายๆกันถ้าไม่คล้ายเขาจะอยู่กันได้ไหม ในนิทานเรื่องนี้ นะเราก็คุยกันมาหลายหลายครั้งแล้วนิทานเรื่องนี้นะ มีแต่การเอารัดเอาเปรียบ ที่อยู่กันมาเอารัดเอาเปรียบ ที่อยู่กันมา เห็นกันชัดเจนนะครับ FC อะไรก็จะกระโดดกัดหูกันนะครับนะ อินเหลือเกินนะอินกับบทเหลือเกิน เล่านิทานกันอยู่หยกๆก็เอาละนิทานเอาอีกแล้ว นะทนไม่ไหว <laughs> บางคนออกมาโวยวายด่า ด่าผู้เล่า อะไรวะ จิตใจอ่อนไหวนะถ้ามันอ่อนไหวมากๆก็อย่ามาฟัง นะ อย่ามาฟังแต่แอดว่า FC อ่ะที่อยู่ข้างในช่องแอดเนี่ยนะแอดบอกเลยเขาฟังได้ นะ ฟังแบบเพลินๆชิวๆนะแล้วก็ มันมีการ พูดง่ายๆว่ามันมีการเตือนภัยกันไปในตัวนะครับ มันได้ประโยชน์เอาง่ายๆถ้าเราพูดเล่านิทานแล้วมันไม่มีประโยชน์หรือคติสอนใจเนี่ยเราจะไม่มาเล่าหรอกมันไร้สาระ บางครั้งเอาเรื่อง ขำๆสอดแทรกไปบ้างนะครับเป็นบางครั้งนะเป็นบางช่วงให้มันสมนะครับ ให้มันดูสมกับเนื้อเรื่อง สวัสดีคุณมาลีนะครับสวัสดีคุณมัมนะครับนางบุญศักดิ์นะครับผม สมเกียรตินะครับคุณอเล็กนะครับ เห็นไหม มันก็ต้องเล่าแหละนะครับ FC เพราะว่าเราต้องพูดกันทุกวันเพราะอะไร เพราะว่าคนเรานะ FC นะแอดบอกได้เลยว่า มันมีสังคมแบบนี้ทั่วไปเยอะแยะนะครับแล้วไม่ใช่แต่แอดเป็นคนเล่านะ FC นะคนอื่นเขาก็เล่าเหมือนกัน <laughs> คนอื่นเขาเล่ากันทุกช่องแหละเห็นเขาก็เล่ากันทุกคน แต่พวกนี้เขาก็ทนไม่ได้ก็ไม่เข้าใจแต่ FC แอดว่าเขาทนได้ก็คือ เขาฟังแล้วมันเป็นคติสอนใจเตือนใจเอาไว้ง่ายนะแต่ละคนเขามาฟังด้วยความบันเทิงด้วยอะไรด้วยนะไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมบางคนก็ นอนฟังอยู่นะครับนอนฟังไปฟังมาหลับ โทรศัพท์ร่วงใส่หน้าเขาก็มีนะครับ FC นะบางคนโทรศัพท์ร่วงจากมือเลยก็มีนอนฟังไปฟังมา หลับนะ นะ มันเป็นการเพลิดเพลินนะครับเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับนะแล้วสอดแทรกไปกับ คติเตือนใจเท่านั้น ทั้งพลั้งพลาดยังเผลอเลอ นะครับยังโดนกันไป เห็นไหมล่ะ แต่บางคนโอ้ยปกป้องนะครับในนิทานเรื่องนี้นะตัวบางตัวละครออกมาเด้งนะ ชักนะครับ เห็นไหม มันบ่งบอก เรื่องราวตรงนี้ได้เยอะแยะมากมาย FC ว่าคนพวกนี้ นะ เขาไม่ยอมรับได้หรอกนะครับแต่ ถามว่าตัวละครในเนื้อเรื่องนี้ ถ้าไปตำหนิติติงไปว่าคนอื่นล่ะ ไม่เป็นไรครับนะไม่มีปัญหา จะว่าจะติจะด่าจะมูลี่ยังไงก็ไม่มีปัญหาครับ ทุกเอง ถูกหมด เขาถูกหมดเอาง่ายๆเขาถูกหมดเห็นไหม มันชัดเจนอยู่แล้ว มันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะในบทละครเรื่องนี้มันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี มันเราให้เห็นกันสองแง่สองมุมกันทีเดียวนะครับ ให้เห็นเลย ดีกับไม่ดี คนดี ก็ดีนะ แล้วก็เราก็ในตัวละครพวกนี้ก็คือถ้าคนดีเนี่ยเราก็ สรรเสริญแล้วก็ต้อง บทความหรือบทละครนี่เราก็ต้องพูดไปตามบทนั่นแหละนะครับว่าเขาดีเขาเป็นคนดีนะใช่ไหม เขาก็ทำบุญถุนทานไปทำนู่นทำนี่ เราก็ต้องพูดในสิ่งที่ดีเพราะเขาทำดีไงไอ้คนที่ไม่ดีคนที่ชั่วเราก็ต้องพูดว่ามันชั่วสิ เราจะไปพูดว่าดีไม่ได้มันก็ขัดแย้งไงเพราะมันมีตัวละครสองอย่างก็คือดีกับไม่ดีมันจะอยู่คู่กันก็คือมันเป็นเหมือนบทละคร มันเป็นตัวละครอยู่แล้วมันก็คือดีกับไม่ดี นะ อาชญานิยายนะครับมันก็จะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเพราะเราสร้างบทละครขึ้นมามันก็อ้างอิง ถึงเรื่องราวนะครับสวัสดีโอ๊ตเชียงใหม่นะครับอ้างอิงถึงตัวละครนั้นอยู่แล้ว นะ ว่า ใครเป็นผู้ประพันธ์ขึ้นมานะครับบทละครนี้ใครเป็นตัวเอกใครเป็นตัวเป็นพระรองเป็นพระเอกนะเป็นนางเอก เป็นตัวอิจฉาเป็นผู้ร้ายอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีใช่ไหม ในละครเรื่องนั้นมันจะมีแต่พวกพระเอกกับนางเอกมันก็ไม่มีอรรถรสไง นะ มันก็ไม่มีอรรถรสเพราะว่ามันไม่ได้สู้รบกันมันไม่ได้มีการหักหานห้ำหั่นกันมันก็ดู ไม่มีรสมีชาตินะครับ มันก็ต้องมีตัวร้ายเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย ในละครเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีตัว พระรองนะครับพระเอกนะนางเอก นะใช่ไหมก็ต้อง มีครบรสอ่ะ นะมีทั้งฮานะครับนะ มีทั้ง โกรธเคืองกันดิ้นนะครับชักด่ากัน <laughs> ด่ากันโมโหนะ ทั้งที่บางครั้งก็ไม่ใช่เรื่องตัวเองเลย FC บางครั้งก็ไม่ใช่เรื่องตัวเองในตัวละครเรื่องนี้มันชี้ให้เห็นว่าตัวละครตัวนี้เป็นยังไงมันชัดเจนไหม มันชัดเจนนะครับตัวละครตัวนี้ก็คือพูดง่ายๆว่า ไม่สนใจอ่ะ เขาเรียกว่าพวกเผือกนะพวกเผือก ไม่ใช่เรื่องของตัวเองแต่เผือกไว้ก่อน โกรธ ดิ้นนะครับ อินไปกับบทเขานะเขาเล่ามาก็ดิ้นไปนะชักไป อู้ตายแล้วนะ คือถ้าจิตใจอ่อนไหวนะอย่าฟังนะครับเหมือนคนที่กลัวหนังกลัวหนังผีอ่ะ นะกลัวหนังผีอ่ะ แต่ไม่อยากดูหรอกแต่ก็ไปดู กลัวกระทั่งกลัวว่ากลัวผีแต่อยากจะไปดู กลัวแล้วก็เอามือปิดตา ปิดตาหูก็ยังได้ยินอยู่นะ FC นะ แบบนั้นนะครับ อยากจะดู ก็คือ บอกกันได้เลยว่า ถ้าเกิด ไม่ชอบใจเรื่องนี้ใช่ไหมล่ะ ก็ไม่ต้องเข้ามาดูแค่นั้นเองไม่ชอบใจนิทานพวกนี้ก็ไม่ต้องเข้ามาดูเพราะเราจะพูดคุยกับFC เราเท่านั้นนะครับ นะเราจะ พูดง่ายๆว่านิทานเรื่องนี้จะสอนให้ทุกคนรู้ว่าอันไหนมันเป็นภัยนะครับอันไหนไม่เป็นภัยนะครับมันมีคติสอนใจเตือนใจกันอยู่ว่าเตือนกันไว้ว่าอันเนี้ยควรจะ หลีกเลี่ยงนะ แล้วพูดง่ายๆนะ FC นะ แล้วพูดง่ายๆนะ FC นะแอดบอกเลยว่า วงนอก <coughs> นะในบทละคร เรื่องนี้นะครับวงนอกเนี่ย เขาก็จะ พูดง่ายๆเขาก็ใช้นี่เลยนะครับเขาก็จะพูดคุยกันเรื่องนี้มากมายมหาศาลนะครับ เป็นเรื่อง มี ชนกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีประเด็นมีปัญหากันนะ แล้วทุกคนก็ช่วยกันเชียร์ด้วยนะ เชียร์ว่าให้ไปดูช่องนู้นสิไปดูช่องนี้สิ เพราะช่องนี้เขาเล่านิทานเก่งนะ <laughs> ไปดูช่องนั้นบ้างนะครับ ตั้งแต่ที่ คนพวกนี้นะที่เขาอยู่เนี่ยเขาอยู่ข้างนอกรอบนอกเลยนะ ซึ่งไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นเขายังแนะนำให้มาดูสิมันมีคติสอนใจนะเขาพูดอย่างนี้เลยเราจะได้รู้เท่าทันคนอย่างงู้นอย่างนี้ในตัวละครเนี่ยแล้วจะเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ด้วย เห็นไหมเขาก็เลย แนะนำกันมาน่ะให้มาดูให้มาฟังอ่ะ ว่ามันเป็น บทประพันธ์ที่ดีมากนะ ใช่ไหม คือมันทำให้เขารู้ บางครั้งเนี่ยเขาอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาไม่ได้มาฟังเขาไม่รู้เรื่องนะ ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรต่างๆนะครับ ในนิทานเรื่องนี้หรอกไม่รู้เลยแต่พอเขาได้ฟังแล้วเนี่ยเขาก็ไปแนะนำคนอื่นนะว่าอุ้ยคุณต้องเข้ามาฟังนะเพื่อนฝูงที่เขารู้จักเขาก็มาฟังเรียกเพื่อนฝูงมาฟังลองมาฟังดู เขาประกาศเลยแล้วก็เชิญชวนด้วยโปรโมทให้ด้วย เขาบอกว่าจะได้รู้เท่าทันกับ ในชีวิตประจำวันจริงๆเขาว่างั้น จะได้รู้เท่าทันแบบนั้น เพราะว่าละครเรื่องนี้เนี่ยมันสร้างออกมาเขาโครงสร้างเขาโครงเรื่องเนี่ยมันน่าจะคล้ายกับความเป็นจริง เขาก็เลยมามันน่าจะมี ผลประโยชน์อยู่เมื่อดูแล้ว มันมี ผลประโยชน์ก็คือได้เป็นคติ สอนใจด้วยเตือนใจด้วยนะครับว่าเราควรไม่คบกับใครไม่สนใจใครอะไรยังไงมันจะได้ไม่เสียเปรียบเขานะ ไม่ได้ไปเสียอะไรหายกับเขา เห็นไหม มันดีแต่ขนาดคนข้างนอกนะที่เราไม่รู้จักเขานะ เราไม่รู้จักแต่เขาก็พูดออกมา เตือนมานะครับแล้วก็พากันมาเข้ามาดูกันว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย มันเป็นจริงหรือไม่